สวัสดีครับผม ครับผมพัมเมเจอร์เจ้าเก่านะครับผมจากเว็บ Street Magic Facebook นะครับ คือหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับที่สัญญากันไว้ว่าเราจะมารีวิวไพ่กันนะครับผมวันนี้ก็ขอรีวิวไพ่ที่ได้พูดกันไว้นานแล้วแต่ผมไม่มีเวลานะครับนั่นก็คือไพ่ชุดนี้ครับผม นายเคยเห็นกันแล้วนะครับ Bicycle ครับผมKarnival Dead Eye นะครับ นี่นะครับผมนี่ข้างหน้าข้างหลังเอามาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แปะกันจัดๆนะครับ โอเค นะครับ อย่างที่เห็นนะครับผมเป็นไพ่พิเศษนะครับก็คือเป็นไม่ใช่หน้าไพ่ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากใบแรกที่เห็นกันเลยนะครับนั่นคือโจ๊กเกอร์นะครับ ใครเคยเล่นเกม Manhunt ผมว่าควรจะคุ้นๆกันอยู่นะครับโจ๊กเกอร์นะครับจะเป็นลายคล้ายๆสมองระเบิดนะครับผมข้างในจะเป็นกิมมิค อันนี้นะครับผมโจ๊กเกอร์จะไม่มีลายอะไรนะครับแต่โจ๊กเกอร์ใบที่2จะมี10โพดำอยู่ตรงสมองครับ เห็นไหมฮะกล้องไม่ดีนะครับแต่ว่าพยายามดูนะมี10โพดำตรงนี้ นะครับผม ครับสวยงามครับแบบ very cool เลยทีเดียวนะครับผมส่วนไพ่เอช นี่คือเอชโพดำนะครับมีเลือดเปลือกอยู่เต็มไปหมดเลยครับคือไพ่ใบของชุดนี้นะครับจะเป็นลักษณะเหมือนว่าเก่าๆแบบ เหมือนติดสนิมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยนะครับ มีชุดโพดำนะครับ ที่เท่ก็คืออย่างนี้ครับนอกจากตัวไพ่โพดำแล้วนะฮะ แจ็คแมมคิงของนะครับ จะมีค่าตาด้วยฮะ เหมือนพวกฆาตกรโรคจิตอะไรอย่างนั้นนะ เห็นไหมครับเท่านั้นไม่พอครับแจ็คครับโอ้โหโคตรโรคจิตนะฮะแจ็คมีคีมถือลูกตาด้วยครับ เห็นไหมฮะ แมมโพดำครับ เหมือนกันฮะ คิงโพดำฮะ เลือดเนี่ยฮะโอ้โหดาบตรงคิงนี่มีลูกตาติดที่ตัวดาบด้วยครับแนวมากบอกคอ hardcore มาก ชุดนี้ว่าถูกใจสุดๆเท่มากบอกให้นะครับผม นี่ไพ่โฆษณาเขานะครับ ทิ่มคอนะครับโพดำ โดนมาก ไพ่พิเศษนอกจากไพ่โฆษณาแล้วก็โจ๊กเกอร์คือไพ่หน้าหายไปนี้ face ไพ่นะครับนี่หน้านี่หลังเอาไว้เล่นกลเสกดอกไพ่ได้ด้วย นะครับ จากนั้นก็มาดูหลามตัดครับไพ่หลามตัด A หลามตัดก็คล้ายๆกับตัวโคดำเลย นะครับก็คือคล้ายเป็นสนิม นะครับชุดนี้คนบางคนอาจจะไม่รู้ว่า ในบรรดาไพ่ทั้งหมดนะครับเนื้อไพ่ที่ใกล้เคียงกับไพ่เจลลี่นักเก็ตมากที่สุดก็คือ Carnival นี่แหละครับ ราคาหลักร้อยคุณภาพหลักหมื่นนะครับบอกให้ อันนี้คือนอกจากตัวดอกจิกมาดูกันต่อให้ครบๆครับ1ดอกจิก2ดอกจิก3ดอกจิกอย่างที่เห็นนะครับ10ดอกจิกแล้วมาแจ็คแหม่มคิง นี่แจ็คนะครับ แหม่มหัวใจถือลูกตานะครับ คิง นี่แหละครับสวยงามครับเนื้อไพ่สวยมาก ต่อมาก็เป็นไพ่หัวใจนะครับ นี่คือเอชหัวใจครับ นี่คือไพ่หัวใจทั้งหมดนะครับ แจ็คแหม่มคิงก็เหมือนเดิมครับมีเป็นเอกลักษณ์นะครับจะไม่ซ้ำแบบใครนะฮะ สุดท้ายก็เป็นตัว ดอกจิก ผมพูดผิดนะครับก่อนหน้าเป็นหลามตัด นี่ดอกจิกครับ แล้วก็เหมือนเดิม โอเค ชุดนี้นะครับพอแล้วสัมผัสตัวกับเนื้อไพ่แล้วนะฮะ บอกเลยว่าเยี่ยมนะครับ กูดเวลี่กูดเพราะเนื้อไพ่ค่อนข้างจะเนียนสวย อย่างที่บอกถ้าคุณเคยจับเจลลี่นักเก็ตปั๊บผมว่าชุดนี้โอเค จริงๆจะว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วไพ่ที่ใกล้เคียงเจลลี่นักเก็ตที่สุดคือไพ่โคคาโคล่านะครับแต่ว่ามันไม่น่าสะสมเพราะมันไม่ค่อยโฆษณา นะครับ จับปั๊บเหมาะกับการ xcm ครับ เหมาะกับการเล่นมายากล แต่ว่าผมว่าเอาไว้โชว์จะดีสุดเพราะว่าตัวเนื้อหน้าไพ่มันเหมือนกับว่าเอาไว้ทำอะไรไม่ได้นอกจากโชว์อย่างเดียวเพราะเล่นโกคงไม่มีใครเชื่อว่าไพ่มันเต็มด้วยกิมมิคขนาดนี้นะครับ แฟนสวยครับ ลื่นมากผมหลุดมือเลยนะครับ คุณภาพไพ่ธรรมดาครับคือ bicycle คนที่สะสม Carnival นะครับชุดเดิม คนที่สะสม Carnival นะครับผมแนะนำเลยว่าชุดนี้นะครับควรมีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมแต่ว่าจะไม่เหมาะกับพวกที่ไม่ชอบหน้าไพ่แบบปกตินะครับ เพราะว่าถ้าอันนี้คือหน้าไพ่พิเศษที่ทราบๆกันว่ามันลีลาลวดลายเยอะมากนะฮะแต่ว่าคนที่ชอบอะไรที่มันราบเรียบผมว่าคุณอาจจะไม่ชอบนักแต่สำหรับผมผมโดนมากชอบมากนะครับไม่งั้นไม่สอยมันนะครับสวยงามครับผม นะฮะ โอเคก็จบการรีวิวคร่าวๆพอเพียงเท่านี้เป็นกระใสนะครับถ้าถามคะแนนที่ผมให้นะครับดีไซน์เต็ม10นี่ผมให้10เลยนะครับสวยมากนะครับกิมมิคมีครับมีทั้งโจ๊กเกอร์ทั้งไพ่หน้าและไพ่โฆษณาของนันเท่นะครับดีไซน์ในกล่องยันตัวไพ่ค่อนข้างโดนนะครับตัวเนื้อไพ่คุณภาพนี่คืออย่างที่บอกว่าจับแล้วมันเนียนนิ้ว ผมเคยจับผมว่าไพ่ชุดนี้ตัวนี้คล้ายๆกับจูเลียนเกตแล้วก็ตัวเนื้อไพ่ ผมว่ามันคล้ายๆกับตัว Smoke and Mirror เหมือนกันนะครับ Step T นะฮะคือเวอร์ชันที่3นะครับฉะนั้นเกิดคนที่อยากสะสมไพ่นะครับแต่ว่าไพ่ดีๆสักชุดหนึ่งผมก็แนะนำตัวนี้ครับกับ Karnival นะครับผม Dead Eye นะครับโอเคขอบคุณนะครับ